ดูครับโอ้ยพี่ครับเป็นบานๆเป็นเต็มอยู่ครับ เอางัดทั้งงัด พี่ครับโอ้โห ดูครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ครับ ดูครับ ดอกมูนี่งามแม่งครับพี่น้อง เมื่อกลางวันนี่คือสิแม่นเห็ดปวกจิกเนาะครับพี่น้อง มันดอกใหญ่ครับผลมีแมลงกินอยู่ทางใต้ครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับส่งหากินแบบบ่าวหนุ่ยครับ วันนี้ก็บ่าวหนุ่ยก็มาหาผ้ามาให้เห็ดปวกคือเก่าแล้วเด้อครับหลังจากที่ คลิปที่แล้วได้เห็ดปวกไปนี่ครับ เขามาปรับก็พอเลยครับนี่ครับ เอาไปเขามาเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับคุณ สาวอ้อยก็เก็บอยู่ครับคุณครับ เขามาก็พอเลยครับมันๆเลย เพิ่งเพิ่งเริ่มมาได้นี่ครับพี่น้อง นี่นี่นะครับผมพี่น้อง เอาก็มาปอกเห็ดปวกหมูแรกครับหมูหนึ่งของมือใหม่ครับดูครับ สาวอ้อยมันเก็บอยู่ครับ
อืม
นี่ครับโอ้ยได้แล้วครับดอก นี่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 สาวอ้อย เบิ่งครับตั้งปือปือเลยครับพี่น้อง นี่ครับ อุ้ยงามแฮง ปกจิกเลยพี่น้อง กำลังออกครับมีวอดังครับคนสินี้ นี่ครับ เป็นหมู่ที่สองที่สามเลยพี่น้องดู โอ้ยงามแบบ นี่ครับ เอางานเลย เอาแห้งครับเอาแห้งหมดเลยครับพี่น้อง คนสิได้ยิน ครับกระตา
อืม งัดก็บ่ได้
ครับ สวยจิ้มดอกบานมันครับ พี่ครับดอกงามดู อุ้ย ตัวนี้ก็น้ำปลาภายในด้วยครับ แต่ผมบอกบอกว่า อยู่บงไหนครับ พี่ครับ ดูครับโอ้ยพี่ครับเป็นบานๆเป็นเต็มอยู่ครับ เอางัดทั้งงัด พี่ครับโอ้โห ดูครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย นี่ครับ พี่ครับพี่น้องโอ้ยเห็ดปวกดอกงามๆใหญ่ๆครับ พี่อีกครับ โอ้มาหน่อยเหยียบครับ นี่ครับจุ่ม จุ่มดอกน้อยๆครับโอ้ยงามๆครับ พูนครับทั้งพูนอีกเลย พูน เอาจะไว้มันจิ้มก่อน บ่นั่งบ่ได้ครับคนอยู่แถวนี้หลายๆได้พี่น้อง เพิ่นสิมาแย่งเก็บครับ เอางัดทั้งงัด ดูครับ ดอกหมูนี่งามแม่งครับพี่น้อง เมื่อกลางวันเดี๋ยวผมไปเก็บกับแม่เฒ่าครับชาวอีกหมู่หนึงน้ำปลาไผ่ผมน่ะมันดอกบ่งามปานนี้ครับ ดอกบ่ใหญ่ปานนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้นี่ครับดอกน้อยๆอุ้ยบ่ทันขึ้นก็มีครับพี่น้อง มาหน่อยมาเปิดพ่อครับดูครับอุ้ยหักครับ นี่ครับ นี่ ดูกันชัดๆครับอือ พี่ครับมันขึ้นในโอ้ยมันขึ้นในเงาไปครับพี่น้อง เป็นเสียบๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่ครับ เป็นเสียบๆเลย โอ้ย หลายอย่างครับ นี่ครับอือเอาสาวไว้ทิ่มก่อนค่อยจังเคลียร์ไป ปูนครับเป็นเสียบๆเลย ออกในเงาไปครับพี่น้อง หาบ่เบิดมื้ออื่นมาหน่อยสิได้มาเบิ่งแล้ว นี่ครับอีกครับ อืมงัดลงดีๆเออ เออพุ่นกับแม่นได้พุ่นไอ้หม้อน้ำดำ โอ้ยครับแต่อ่อนซ่อนเห็ดบ่ครับพี่น้อง เอานี่ครับ มาพออีกแล้วครับ หมู่เดียวกันแหละครับพี่น้องพี่โอ้ยดูจุ๋มครับ นี่ อยู่ใต้สปริงเกอร์ครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่เนาะ ยังมืดนิดครับพี่น้อง ยังมืดเนี่ย เอานี่ครับอยู่ซอยเก็บโอ้ยมือแห้งครับพี่น้อง นี่ใส่ไฟเลยพี่น้อง กลางเว้นไหนนี่ครับบ่แม่นกลางคืน น้ำตีนั่นพูนอ้อยดอกใหญ่ๆบ่ ครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆสาวอ้อยงัดครับมาเที่ยวนี้บ่เสียบ่ผิดหวังครับ พี่ฟังเด้อพี่อีกครับพี่น้อง จะได้ใส่ไฟซอย <laughs> มันมืดครับ งัดทั้งงัด นี่เขาเจ้าปลูกบักแตงโมอยู่นี่ครับม่อนเล็กน้อยวัยรุ่นเต็มเต็มอยู่นี่ครับ พวกเราเอาดังครับ พี่เห็นตัวพี่น้ำอีกเลย อืม แกนครับหากไผ่ครับ อืม นี่ครับแกน แกนครับ นี่ครับ ดอกจูมันในลายเถอะก็ได้ครับ เอานี่ครับเอาไม่พออีกแล้วครับ นี่ ทั้งจูมทั้งบานนี่จูมเห็นอุ้ยสาวอ้อยเหยียบครับนี่ดอกบ้านมัน <laughs>
นี่สิไปรู้บ่เจ้าของที่
โมเมนต์พระท่านได้ไปมัน นี่ครับจูมันหน่อยแห้งเนี่ยบ่เห็นครับ นี่ครับ เหยียบเลย นี่ครับเอ้า กำลังขึ้นไม้สิแล้วครับพี่น้อง จิก นี่ดอกหนึ่ง อุ้ยสาวอ้อยเหยียบมุ่นเบิดครับพี่น้อง นี่ครับ ทั้งพี่กับแมนเด้ นี่ครับ เออ นี่ โอ้ยพี่ครับกำลังขึ้นครับโอ้ยสาวอ้อยเหยียบมุ่นเบิด เหยียบหักเบิดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ อืม อืม ซาลงนี่ พี่น้องโทรมาเบาเล็กเถอะ เอานี่ครับ เขาว่าเหยียบบีดีนะ ไม่แน่เห็นเลยมันมืด นี่ครับจูมัน อืม แกนก็แกนครับ <laughs> อืม ครับ ผมครับสาวอ้อยสาวอ้อยพ่ออีกแล้วครับ นอนครับ ขอไฟเด่นบ่ค่อยสัตว์เพราะว่ามัน แม่นเห็ดปวกบ่นี่พี่น้องแม่น แหงแม่งกินหรอกครับ <laughs> ของกินได้แม่งมันก็กิน นี่ก็คือสิแม่นเห็ดปวกกินเนาะครับพี่น้อง มันดอกใหญ่ครับผลมีแมลงกินอยู่ทางใต้ครับ เอามาปลาที่สองครับ พออีกยุ่มหน่อยนึงครับผลครับ <laughs> สอยเห็น ยุ่มหนึ่ง
บ่มีแต่กำบังอีหลีบ่ถืกเลขนำเขาจักเที่ย
นี่ครับ ดอกบานมัน ดึงเอาเลยผลครับสวยๆ นี่มันอยู่ใต้ไม้ก็สิมีอยู่นี่ เอาครับ มันโมเมนต์ว่าพอน้อยๆแล้วได้ครับพี่น้องนี่ ลามไปเรื่อยได้นี่ นี่ครับพี่ แมงดอกหน่อยพี่น้อง พี่ครับ พูนี่ครับนี่ เฮ้ยเห็ดปวกมันก็ดอกหน่อยแต่พี่น้อง เอาครับพี่น้องพออีกแล้ว พอแบบทีๆเลยครับมาดูกันครับพี่ นี่ครับ มีบ่นี่โอ้ยเห็ดครับหักเลย โอ้ยตายตายตาย เห็ดตัวนี้ แต่โมเมนต์เห็ดครับพี่น้อง พี่ครับแมนเบิดได้นี่ มันแห่งดอกบ่ใหญ่ครับ ป่าไผ่ป่านี่ครับนี่ นี่ครับ อืม ปูนครับยาวไปหอดปูนเด้อ โอ้ มันมาเลยว่ามันนี้ ฮะสาวไว้เก็บ ตอนนี้เป็นปลาไผ่ปลาที่สองเลยครับพี่น้องขมานคือเขา
อัดแกเลี้ยงเลยกู
อืมถึงเลขสิบ่ถือแต่ก็มานเฮ็ดครับ ปูน เก็บเลย บวกดอกใหญ่ๆดอกน้อยๆ อืม เอาครับ เศร้าหาเลยพี่น้อง <laughs> ได้หลายได้น้อยมาเบิ่งกัน นี่แหละครับ ได้เครื่องกระตาหน่อยอยู่ดอกครับดอกมันหน่อยแต่สมมันดอกใหญ่เนี่ยบอกโอ้เดี๋ยวหลายแห้งครับเอ้า คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วเนาะครับเนาะเข้ามาเราอย่าลืมเด้อครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อครับสวัสดีครับ